สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu ครับ วันนี้พามาเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงครามครับผมกับที่นี่เลยฮะเป็นคาเฟ่และก็รวมถึงที่พักรีสอร์ทเก๋ๆครับ ชื่อว่า Asita Eco Resort นั่นเองครับบรรยากาศนี่โอ้โหยังไม่ได้เข้าด้านในเลยนะฮะดูท่าทางร่มรื่นมากๆครับต้องบอกว่าเข้ามาเนี่ยผมชอบมากๆฮะคุณผู้ชมต้นไม้เยอะร่มรื่นนะครับแล้วก็ลมเนี่ยเย็นสบายเลยนะครับในนี้มีอยู่สองแบบนะฮะในส่วนของคาเฟ่คุณอยากมาชิลๆตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ส่วนของที่พักที่พักก็จะแบ่งออกเป็นสองสไตล์ครับแบบแรกเนี่ยจะเป็นสไตล์เป็นบ้านทรงไทยทั้งหลังเลยนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นที่พักที่เป็นหลังๆเป็นรีสอร์ทติดน้ำครับ มาดูบรรยากาศห้องพักกันหน่อยครับมาโอ้โห ว้าวเลยนะครับ กิจกรรมที่เอาไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำมีให้เล่นนะครับปั่นจักรยานแล้วก็พายเรือในรีสอร์ทที่นี่ก็มีด้วยครับ นั่งเรือชิลๆชมรีสอร์ทกันไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรอร่อยๆทานที่คาเฟ่กันต่อครับ นี่แหละฮะคาเฟ่ของเขาดูเก๋มากนะฮะชื่อว่า Bird Cage Cafe นั่นเองฮะสัญลักษณ์ข้างบนนี่เป็นกรงนก พอเข้ามาข้างในคาเฟ่นะฮะผมต้องบอกเลยว่าว้าวมากครับเพราะว่าบรรยากาศนี่ติดริมแม่น้ำนะครับเป็นกระจกนะครับถ่ายรูปออกไปนี่สวยหรือว่าจะนั่งเช็ควิวตรงนี้เนี่ยก็มีความสุขมากๆครับข้างบนบรรยากาศก็ไม่แพ้กันด้วยนะครับ คุณผู้ชมฮะนี่คือเซตของ Afternoon Tea ที่นี่นะฮะน่าทานมากครับแล้วก็รวมถึงเครื่องดื่มตรงนี้สองแก้วด้วยนะครับ นี่เป็นเมนูเรียกน้ำย่อยเท่านั้นเองนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าอร่อยมากๆครับแล้วก็เซตนี้เนี่ยราคานี่กระซิบบอกได้เลยว่าไม่แพงด้วยนะครับ ในส่วนอาหารจานหลักนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่ละเมนูนี่ต้องบอกว่ามันน่าทานจริงๆนะครับแล้วก็วัตถุดิบของเขานะฮะที่นี่เนี่ยอย่างเช่นปลาทูเองเนี่ยเขาก็มีท่าเรือของเขาเอาวัตถุดิบจากทะเลมาเลยนะครับส่วนนี้เป็นยำส้มโอนะฮะแล้วก็ด้านบนโปะด้วยกุ้งแม่น้ำตัวโตๆเลยครับส่วนจานนี้เป็นสลัดหมูย่างครับโอ้โหเนื้อหมูนี่ดูแบบเยอะจริงๆนะครับชิมแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงๆนะใครที่ชอบทานอาหารไทยที่แบบรสชาติถึงๆหน่อยเนี่ยผมว่าร้านนี้เนี่ยถ้าคุณมาทานเนี่ยผมว่าไม่ผิดหวังแน่ๆครับ สวยเก๋มีสไตล์นะครับเหมาะมากเลยฮะกับใครที่อยากจะมาชาร์จแบตแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับที่นี่เติมเต็มความสุขของคุณให้ได้อย่างแน่นอนครับ